สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งปันราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้นะคะ เริ่มกันที่องค์นี้เลยนะคะ พระ พระมหาประดับแน่นหนา วัดวชิโนรส สมเด็จมหาวาด มหาวาสุ กี นี่นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ ดูไม่เป็นเน้นเก่าไว้ก่อนนะคะพี่อันนี้ ก็ดูสวยดีนะคะ พระรูปร่างหน้าตาคมชัดแบบนี้เลย เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่สี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ห้านะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ รายการที่หกนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นสมเด็จโตนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ปิดตาหลังแบบ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่เก้านะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระซุ้มกอพนมมือนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะ ดูเก่าอยู่นะ รายการที่สิบสองนะคะ หลวงปู่ทวดหลังศูนย์ห้านะคะ รายการที่สิบสามนะคะ หลวงปู่ศิลา ดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะ วัดโพสีสะอาด รายการที่สิบสี่นะคะ พระผงของขวัญหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ เหรียญที่ระลึกหลวงปู่แพ้วรุ่นพิเศษนะคะ รายการที่สิบหก คุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องมีคราบปิดทองนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ พระสมเด็จมีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ หลวงปู่ทวดพุทธซ้อนนะคะ พระอาจารย์ทิม รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังฉอฉิ่งสองตัว มีเขียนตัวหนังสือหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เหรียญหลวงปู่ทวด วันนี้หลวงปู่ทวดมีเยอะเลยนะพี่ งานเลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปดนะคะ รายการที่ยี่สิบหกเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ ด้านหลังเป็นรูปมังกร รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ภาพล็อกเก็ตหลวงพ่อกล้วยนะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เหรียญโชคดีหลวงพ่อกะเสมนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นเหมือนแบบพุทธซ้อนสององค์เนื้อผิวแตกรายงานะคะ เนื้อผิวแตกรายงาสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบนะคะ องค์นี้ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะ เป็นพระรูปทรงสามเหลี่ยมสององค์นะคะ เป็นรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเม็ดยาน้อยนะคะ หลวงปู่ทวดพระอาจารย์ทิมนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ พุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือน รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นสมเด็จเนื้อโลหะขี่เม่นนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบห้าเหรียญเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญพิมพ์เล็กนะคะ เป็นเหรียญเล็กๆนะ องค์นี้ปีสองห้าศูนย์สามนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ รูปทรงตาลปัตรแบบนี้เลยนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหกวัดประดู่ฉิมพี รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นสมเด็จ จิรดานะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ พระสมเด็จปกโพนะคะ ด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ วันนี้นะคะจัดรายการมีสี่สิบรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวมีรายการพิเศษนะคะ องค์ละสามร้อยบาทเพิ่มเติมละกันนะคะ มีอยู่ สี่ห้า รายการนะคะ องค์ละ สามร้อย บาทนะคะ ขอเพิ่มเติมท้ายรายการนะคะ องค์นี้จะเป็นเหมือนเบี้ยแก้ เป็นน้ำเต้านะคะ รูปน้ำเต้าถักลวดนะคะ เป็นลูกน้ำเต้าถักลวดนะคะ ราคา สามร้อย บาทนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ แจ้งปิดรายการพิเศษนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการพิเศษที่สองเป็นพระสมเด็จม้วนนะคะ น่าจะเรียกแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ แต่เป็นม้วนกลมๆนะคะ นี่รูปทรงประมาณนี้เลย เป็นรายการพิเศษรายการที่สองนะคะ ราคา สามร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการพิเศษรายการที่สามนะคะ องค์นี้น่าจะพระยืน เป็นพระยืนนะคะ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ เป็นรายการพิเศษที่สามนะคะ ราคา สามร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการพิเศษที่สี่เป็นพระมเหสวนถักลวดนะคะ แล้วก็เลี่ยมกรอบกันน้ำเก็บผิวอีกทีนึงแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวเก่าๆพิมพ์สวยๆนะคะ พระมเหสวน เป็นรายการพิเศษที่สี่ราคาองค์ละ สามร้อย บาทนะคะ รายการพิเศษที่ห้านะคะ รายการพิเศษที่ห้าองค์นี้น้องไม่ทราบชื่อนะคะ แต่เนื้อผิวเก่าเรียมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ส่องให้ดูทางด้านหน้าด้านหลังนะคะ เป็นรายการพิเศษรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ เป็นเลทหลวงพ่อพัดนะคะ เลทหลวงพ่อพัดเป็นเลทไตรมาสปีหกหกนะคะ น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ เลขโค้ดหนึ่งหกนะคะ เลขโค้ดหนึ่งหกนะคะ หลวงพ่อพัด สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบ่งปันไปที่ราคา สามร้อย บาทนะคะ ลงยาเต็มเป็นรายการพิเศษที่หกนะคะ ก็ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ